อ๋อ อ่าทำไม คำถามว่าทำไมทั้งทั้งที่เราก็เป็นคนเดิม มีความสามารถเท่าเดิมในบางสถานที่มีคนเห็นคุณค่าของเราแต่บางที่เขากลับมองว่าเราไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากนัก เช่นในที่ทำงานนะคะ ซึ่งทำให้เราด้อยค่าตัวเองค่ะ อืมนะ นะอ๋อ อ่าไม่ใช่เพราะเราคนเดียวที่เป็นอย่างนี้หรอก ทุกคนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดแหละนะแม้แต่นะพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็เหมือนกันหลวงพ่อก็เหมือนกันบางคนก็ เออไม่เห็นคุณค่าของของท่านนะเออถ้าหลวงปู่นะมีคนถึงก็เอาปืนมายิงท่านเลยนะเออสำหรับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเรานะนะอืม ก็นะบางคนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็ อ่า เขา เออเขาก็ปฏิเสธนะไม่ยอมรับอีกต่างหากนะก็เป็นเรื่องอย่างนี้แหละเพราะ นะ เรา อืม เอ่อ เรา ได้เกื้อได้สร้างคุณประโยชน์อะไรนะให้ไปถึงเขาไหมนะถ้าหากเราไม่ได้สร้างคุณประโยชน์อะไรให้ไปถึงเขานะการจะให้เขายอมรับเรานะมันเป็นไปไม่ได้อืม อืม อืม มาเรา อืม อย่าง อย่างที่พระอาจารย์อยู่ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมชลบุรีนะอืม เรา กลางคืนพอเดินไป เดินออกไปตาม ถนนภายในศูนย์ปฏิบัติธรรมนั่นแหละ หมาวัดมันยังเห่าเลยอะนะ เออ เห่าเหมือนกับเราไม่รู้จักกันนะ เออโดยเฉพาะกลางคืนเนี่ยนะ แต่พอ อะ มันเห่า ทุกวัน แต่พอ อ่าพระอาจารย์ ฉันเสร็จก็เก็บ อ่าเอา เอาออกไปอ่าแบ่งมัน อ่าแต่ละตัวแต่ละตัว ได้ อ่า ได้กินเศษเนื้อเศษกระดูก ตั้งแต่วันนั้นมามันไม่เคยเห่าอีกเลย แถม เดินเข้ามากระดิกหางอีกต่างหาก นะ เออ ดูสิ ไม่ใช่ไม่ไม่เพียงแค่คนและสัตว์เท่านั้นที่ไม่เห็นคุณค่าเรา หากเรา ไม่ให้ประโยชน์แก่เขา ใครๆก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละอืมอืม อืม อืม ดังนั้นเอง เราจะให้เห็นเขาเห็นคุณค่าของเราเราต้อง ให้คุณประโยชน์แก่เขานะแต่นี้เราไม่เราว่าเออเราเราจะให้คุณประโยชน์ได้ไงคนมีตั้งเยอะแยะเราก็ให้ตามลำดับคนที่เกี่ยวข้องกับเรานะ นะ ที่สุดก่อนนะ อืม อืมเกื้อกูลประโยชน์แก่คนใกล้ตัวเรานะ คนที่ทำให้เรารู้สึกอืม มีผลต่อชีวิตของเราอ่ะเกื้อกูลเขาก่อนอืม อืม จาก คุณพ่อคุณแม่ อืม เพราะมันมีผลนะ เราเรียกสิ่งนี้ว่า ความ กตัญญูกตเวทีใครทำคุณแก่เราเรา ก็ต้องตอบแทนคุณเขาอันนี้เป็นลำดับแรก อืม ตอนนี้เราก็ดูแบบอย่างพ่อแม่เราอ๋อ เราเราเคารพรักท่านก็เพราะว่า ท่านมีคุณกับเรานะอืม งั้นเราก็เอาท่านเป็นแบบอย่างว่าเออเราก็ต้องเกื้อกูลประโยชน์แก่ผู้คนด้วย เกื้อกูลประโยชน์แก่ใครเขาก็เห็นคุณค่าเราทั้งนั้นแหละแต่ถ้าเราไม่เกื้อกูลประโยชน์แก่เขาเขาก็ไม่เห็นคุณค่าเราก็เป็นเรื่อง ธรรมดานะแต่ สิ่งสำคัญคือ บุคคลใด ที่เกื้อกูลประโยชน์แก่เราเราต้องเห็นคุณค่าเขาแล้วก็ตอบแทนเขานะอันนี้เป็นพื้นฐานของ การปฏิบัติขั้นต้น รู้คุณแล้วก็แทนคุณ นี่ ซึ่งจะมีผลต่อชีวิตเราเราอย่างยิ่ง เรา เมื่อเรา เมื่อ เมื่อเรา ให้คุณแก่ผู้ใดนะเขาก็จะรู้คุณของเราแล้วก็ เกื้อกูลประโยชน์แก่เรา บางคนนะ เกื้อกูลประโยชน์แก่ผู้อื่นแต่เขาไม่รู้คุณ นะนะอย่างลักษณะเนี้ย คนพาลก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็ไปถือโทษคนพาลไม่ได้คนพาล มีอกุศลเข้าสิงอกุศลนะเขา คนพาลเขา อกุศลสิงเมื่อไหร่ก็เป็นคนพาลเมื่อนั้นก็ไม่รู้คุณคนหรอก ไม่รู้คุณไม่พอนะยัง ยัง ยังเนรคุณอีกต่างหากนะเออเนี่ยมัน มันเพราะมันเป็นคุณสมบัติของคนพาลก็เป็นอย่างนี้อืม ดัง ดังนั้นเองนะ การที่เราจะให้ ใคร รู้ถึง รู้ซึ้งถึง ความดีงามของเราเราก็ต้องแสดง แสดงคุณของเราให้ปรากฏนะ ด้วยสังคหวัตถุสี่ ก็คือ ทาน ปิยวาจา แล้วก็ สมานตตานะแล้วก็อะไรอีกอันหนึ่ง จำไม่ได้ละ
อัตถจริยาค่ะ
อัตถจริยาเออดี <laughs> อาแปลให้ด้วยสิแปลว่าอะไร
<laughs> ทำตัวให้มีประโยชน์ไหม
<laughs> เออใช่ใช่ก็ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์เสมอแล้วก็มีความเสมอต้นเสมอปลายจริงนะ
<laughs>
นะแล้วอย่างนี้ใครจะไม่รักล่ะนะแต่ว่าเอาบางคนบางทีเราก็อยู่ในที่ทำงานแล้วก็ทำตัวให้เป็นคุณประโยชน์แล้วเราก็น่าจะมี มียังไม่ครบมั้งนะมีมีทานปิยวาจาแล้วก็ทำแล้วแต่เรายังอาจยังคงตนีอยู่ <laughs> อ่าตนีนะเราก็ต้องหา ของเล็กๆน้อยๆนะไปฝาก ติดไม้ติดมือไปฝากเขานะ อ่า ฝากเขาตามวาระบ่อยๆเนื่องในวันเกิดเนื่องในวัน ในวันสำคัญต่างๆนะ เขาก็ ความประทับใจความคุ้นเคยก็จะเกิดขึ้น ต้องให้เกิดความคุ้นเคย ซ้ำๆเกิดความคุ้นเคยนะแล้วเขาก็จะจะเห็นคุณค่าเราเองนะ คงพอเข้าใจบ้างเนาะ อืมนะแต่นั่นนั่นหมายความว่ากุศลจะอยู่เบื้องหลังแต่ที่มันให้ให้ให้ไม่ได้ก็เพราะอกุศลอยู่เบื้องหลังนะก็เอาความตระหนี่มามามาจองจำเอาไว้นะอืม อ่าเราเอาเราไปอยู่ในมิติของเขาและจองจำเราด้วยความตระหนี่ ให้ไม่ได้นะเรามีจำกัดแค่นู้นแค่นี้นะเรา จำเป็นต้องใช้นู่นใช้นี่นะ เราก็ ให้ เล็กๆน้อยๆเท่าที่เรา พอจะให้ได้ ไอ้ของเล็กๆน้อยๆตรงนี้มันสำคัญ บ่อยๆ อืม ก็ ตรงนี้ ก็จะทำให้ ความคุ้นเคยเกิดขึ้น พอความคุ้นเคยเกิดขึ้นความชอบก็เกิดตามมา คุ้นเคยในทางที่ดีนะ นี่แหละความชอบก็ตามมาพอพอชอบเมื่อไหร่นะเห็นเราก็มีความสุข คนที่ชอบกันเวลาเห็นกันก็มีความสุขมันไม่ชอบมากๆมันชอบอ่าความชอบถี่ๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันความรักก็เกิดขึ้น ความรักก็ตามมาเพราะความรักมันตามมาแล้วเนี่ยอยู่ใกล้เราก็ ความสุข มันก็ ก็มีเขาก็ ตอนนี้ก็อยากเกื้อกูลเราบ้างนะมีอารมณ์ที่เกื้อกูลเรา เราบ้างตอนแรกเราเกื้อกูลเขาแต่พอเขา คุ้นเคยกับเรา ชอบเรารักเราต่อไปเขาก็จะ เกื้อกูลกับเราเองนะเราก็ต้องลงทุนก่อน ทุกอย่างก็ต้องลงทุนก่อนนะ นะ ถ้าไม่ลงทุนแล้วมันจะจะให้เกิดผลนะมันเป็นไปได้ยากมาก แต่ว่าถ้าหากว่าเรา ก็ฝึกเป็นนิสัยนะให้ ดำรงอยู่ใน ใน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 สังหวัตถุสี่ กุศลก็จะสิงใจเรานะ บุญก็เกิดขึ้นแก่เรา สมบัติละเอียดก็เกิดขึ้น แล้วก็ผังสำเร็จก็เกิดขึ้นก็ประโยชน์ก็เราได้อีกนั่นแหละไม่เสียไม่เสียหรอก นะ ให้เถอะนะ ประโยชน์คือบุญนะใจที่ดีงาม มันจะทำให้ ความ งามเกิดขึ้นแก่ใจ ถ้าความงามเกิดขึ้นแล้วมันมันน่าดูน่าชม ความประทับใจก็จะตามมานะ แต่ถ้าหากเราไม่ประกอบเหตุแห่งความดีนะ บ่อยๆนะจะให้เกิดความงาม ในจิตใจเราจิตใจเขานะมันเป็นไปไม่ได้ เราต้องทำนะ ความดีให้เกิดขึ้นบ่อยๆนะความ ความงามก็ค่อยๆเพิ่มจะเพิ่มขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ความงามในใจ ของเราและของเขา เราก็จะประทับใจเขาก็จะประทับใจ ต่างฝ่ายต่างก็ประทับใจ จ้ะคงพอเข้าใจบ้างเนาะ
อ๋อค่ะพระอาจารย์ค่ะงั้นถ้าเกิดมันมีมีสองมุมที่ว่าหนึ่งเราสังควะสังคหวัตถุสี่ครบถ้วนแล้วแล้วประเด็นที่สองก็คือฝั่งของเขา ที่ถ้าเขาอาจเป็นคนพาลถ้าอยู่ในสถานการณ์
ใช่แต่คนพาลน่ะคนพาลน่ะมันไม่ยาก
ค่ะ
คนพาลเขาเขาไม่รู้คุณหรอก เออเขาเอาแต่ผลประโยชน์นะ เออใครมีผลประโยชน์ให้อ่าอ่าไม่ไม่มากพอเขาก็ไม่เอานะต้องมากเพียงพอนะ อ่าบางทีเราให้ไปเขาก็ไม่ ไม่ใส่ใจอีกต่างหากนะอืม เออคนพาลก็เป็นอย่างนี้แหละอืมก็ต้องคงต้องอ่าเราเท่ากับว่าเท่ากับว่าในอดีตเรา อ่า คบคนพาลเป็นมิตรมันก็เลยทำให้เราต้องอยู่ในวงจรของคนพาลนะ อ่าแค่เพียงแค่เขา ไม่เนรคุณก็ถือว่า ดีโขละนะจะให้รู้คุณนะเป็นไปได้ยากมากอืม อืม
อ๋อแต่มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าค่ะ
อืม <laughs> เราจะไปเอาคุณค่าแล้วคนพาลล่ะให้น้ำหนักอะไรคนพาลนั้นไม่อันตรายนะถ้าคนพาลเห็นเรามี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 คุณค่าสำหรับเขานะ ใช้ประโยชน์ของเรานะแล้วคบหาเรานี่มันเป็นภัยนะ <laughs> ไม่เห็นคุณไงเดี๋ยวคนพาลไม่เห็นคุณเนี่ยเราก็ดีแล้วล่ะ จะได้อยู่ห่างกันคนละโยชน์ ต่างคนต่างไปก็แล้วกัน <laughs> อย่าได้มาอยู่ใกล้เลย เอออย่าไปหวังคบหาคนพาลนะให้เขายินดีพอใจในเราก็อันตราย เราจะได้อยู่อ่าอ่าเราจะได้ ห่างๆไกลๆกันอืม กลัวมากเลยนะคนผ่านมาชอบเรา <laughs> เสียเวลาอืมเวลาที่เราจะไปทำคุณทำประโยชน์อย่างอย่างอื่นนะต้องมาคุยพูดคุยกับเขานี่มันเสียเวลานะเสียเวลานะอ่า อ่าเอา เอาใจจิตใจเราก็ไม่ผ่องใสด้วยนะอยู่ใกล้เขาใจก็ไม่ผ่องใสนะ อืม อย่าให้เขาพึงพอใจกับเราดีแล้วล่ะเราจะได้ห่างไกลกัน
ขอบพระคุณค่ะ
จ้า